สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้าวันพุธที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัน เริ่มนะครับวันเริ่มสงวันสงกรานต์นะครับ ของชาวไทยหรือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ เช้านี้คนเกษตรมือใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับช่วงนี้วันหยุดนะครับก็ อยู่แต่อยู่แต่สวนนะครับ <laughs> เข้าสวนนะครับ ก็เนื่องจากว่า อาจจะไปพบปะ กับเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยอาจจะนั่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเว้นระยะห่างอยู่นะครับ ก็งดก่อนนะครับเรื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวโควิดหายก็ค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูการรักการเลี้ยงการเลี้ยงจุลินทรีย์ที่บริเวณโคกทุเรียนนะครับเนี่ยผมได้ผสมมาแล้วนะครับ ที่โคกทุเรียนนี่ก็เพราะว่าส่วนมากนะครับส่วนมากก็จะพ่นกันในตอนเย็นนะครับอากาศเย็นๆนะครับจุลินทรีย์ก็จะ มีชีวิตอยู่ในช่วงที่ว่ามันมีอากาศเย็นอย่างนี้นะครับอุณหภูมิที่เย็นนะครับ แต่ผมก็จะพ่นได้ ตอนเช้าก็พ่นได้นะครับตอนเช้าๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่ว่าพ่นได้ก็เพราะว่าผมรักษาโคกทุเรียนแบบนี้ก็คือการไว้หญ้านะครับการไว้หญ้าเนี่ยที่คุมโคนอย่างเงี้ยนะครับ คุมที่โคนต้นเนี่ยอย่างนี้นะครับก็คืออ่ามันจะรักษาหน้าดินความชุ่มนะครับ อ่าก็ พอหญ้ามันโตขึ้นมาเนี่ยยาวเกินไปก็ตัดออกนะครับช่วงนี้เมษายนช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบนี้นะครับที่สวน อ่ามันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ภูมิปัญญาของแต่ละคนที่จะทำนะครับเพื่อนๆเนาะ อ่าผมจะทำแบบนี้นะครับ อ่ามาดูที่โคกนะครับเพื่อนๆจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะมีชีวิตดี ชีวิตได้ดีก็ มันต้องอาศัยอุณหภูมิที่เหมาะสมที่เย็นนะครับที่เย็นนะครับนี่นะครับเพื่อนเนี่ย ดินเนี่ยวันนี้ไม่รดน้ำนะครับไม่รดเลยนะครับเนี่ยผมให้เมื่อวานเนี่ยเนี่ย ชุ่มนะครับเนี่ยชุ่มมากนะครับเพื่อนนี่นะ เย็นนะครับเนี่ย พอเราพ่นจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะแฝงตัวอยู่กับหญ้านี่แหละครับอยู่กับพื้นดินนี่แหละครับเพื่อนๆนะ จุลินทรีย์ เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับที่ผมทำไว้เนี่ยครับเพื่อนๆนะ จุลินทรีย์ตัวนี้มันจะ ไปอยู่ กับผิวดินแล้วก็มันจะสร้างนะครับมันจะสร้างมันจะช่วยย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ให้เป็นอาหารนะครับให้เป็นดินเกิดความร่วนซุยนะครับเพื่อนเนาะ เพื่อให้รากทุเรียนมันเดินดีแล้วก็ มันสบายนะครับพูดง่ายว่ามันสบายนะครับ มันดินไม่แข็งอย่างเงี้ยมันก็หากินได้ดี ที่มาทำต้นนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูเกี่ยวกับการตัดยอดนะครับผมตัดยอดไปรอบสองต้นนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะเนี่ยตัดไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่ายอดเขาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไป ตอนนี้ก็พ่นนะครับพ่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องไปดูดูก่อนนะครับดูก่อนดูจุลินทรีย์ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาพ่นนะครับอ่า อ่านี่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นจุลินทรีย์เจ้าปลวกนี่แหละนะครับที่ผมทำไว้นะครับก็ทำไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็มีการขยายเชื้อมาต่ออ่ามาเรื่อยๆนะครับมาใช้เรื่อยๆนะครับอ่าเราจะดูกันนะครับจุลินทรีย์ที่อ่า ที่มันได้ผลนะครับจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยอ่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าผมจะให้เพื่อนดูนะครับจะให้เพื่อนดูว่า อ่าจะให้ดูนะครับว่าจุลินทรีย์ที่ดีที่ได้ผลเนี่ยคือจุลินทรีย์ยังไงนะครับนี่ โดยใช้อ่าขวดเนี่ยตักนะครับตักขึ้นมานะครับเพื่อนดูนะครับ เนี่ยก็เอาน้ำเนี่ยครับ มาเลยนะครับเนี่ยกรอกเนี่ยนะครับเนี่ยกรอกขึ้นมาเนี่ยนะครับ อ่ะนี่นะครับเพื่อนนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวมันย้อนแสงไหมครับ นี่ครับ เนี่ยมันขาวนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันขาวเลยเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนอ่ามันหมูนะครับเพื่อนนี่นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ เนี่ยมันเหมือนมันหมูเลยครับเนี่ย เนี่ย <laughs> นะครับเนี่ยเหนียวเลยนะครับเพื่อนนี่นะ ซึ่งผมได้ผสมไปแล้วในถังพ่นนะครับก็ ผสมก็อัตราส่วนก็ หนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรนะครับที่ผมทำเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเทคืนก่อนนะครับเพราะว่าผมได้ผสมไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เทใส่คืนไปนะครับ นี่ครับมันนะครับมันเยิ้มเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยดูนะ เนี่ยจุลินทรีย์ที่หมักไว้อย่างดีแล้วก็มีการเลี้ยงแล้วก็มีการกระตุ้นนะครับกระตุ้นโดยการให้ข้าวอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพ่น จุลินทรีย์กันนะครับเพื่อนๆนะ ได้ นำถังสะพายนะครับ ถังพ่นขึ้นที่หลังแล้วนะครับเพื่อน พ่นเลยนะครับ การพ่นเนี่ยผมก็จะพ่นที่โคนต้นนะครับโคนต้นแล้วก็พ่นที่หญ้าเนี่ยจี้ลงหญ้าเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ พ่นเลยครับ นี่นะจี้นะครับ เนี่ยจี้ลงหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เปลืองนะครับเพื่อนไม่เปลืองนะครับเนี่ย ถังหนึ่งก็โอ้ได้เยอะนะครับ หลายต้นนะครับถังหนึ่งได้หลายต้นนะครับ เนี่ยจี้ลงหญ้าเนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยจี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยพ่นที่ต้นเลยนะครับเนี่ยนี่ นี่นะครับ เนี่ยพ่นไปอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆพ่นไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับ เพื่อนๆนะ อ่านี่พ่นแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะมีชีวิตได้ดีนะครับ ก็อ่าเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ อย่างที่ว่านะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆ อ่ามาดูทุเรียนต้นนี้ ต้นที่ผมตัดยอดไป เป็นรอบที่สองนะครับ เนื่องจากว่ารอบแรกเนี่ย มีสัตว์มาเจาะ เรียกว่าอะไรด้วงนะครับด้วงด้วงหนวดยาวมันประกัดตรงนี้นะครับ ผมก็ตัดไปตรงที่มันคดๆหน่อยหนึ่ง ยอดยอดใหม่ก็ขึ้นไปนะครับอพอรอบที่สองเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็เป็นที่ว่าวันนั้นลมแรงนะครับ <laughs> ลมมันพัดยอดหักเนี่ยนี่ยอดที่สองตัดไปแล้วนะครับ เนี่ยมันก็เริ่มที่จะตั้งขึ้นไปนะครับเพื่อนนะเนี่ย มันตั้งขึ้นไปแล้วนะครับ นี่นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยติดตามดูนะครับ ทุเรียนตรงนี้วันนี้ก็ดูใบก็สดชื่นดีอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะ เนี่ยใบก็โตนะครับ ใบก็โตดีนะครับเนี่ยใบโตดีอยู่นะครับ เพื่อนๆเนี่ยยอดเยือดอะไรก็ดี นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าทุเรียนต้นนี้มันจะ ตอนนี้มันมีสามต้นกับต้นเล็กต้นนี้เนี่ยนี่กำลังแทงยอดเนี่ยต้นต้นนี้นะครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> มันใกล้กันมันติดกันแล้วนะครับ เพื่อนๆกับต้นนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันติดกันนะครับ เนี่ย เนี่ยกับต้นนี้มันติดกันแล้วเนี่ยใบชนกันแล้ว การปลูกทุเรียนใกล้กันนะครับ ปลูกทุเรียนอ่าสามต้นสองต้นอย่างนี้นะครับ อ่าวันนี้ผมจะตัดออกนะครับเพื่อนโดยการตัดกิ่งนี้ด้วยนะครับ ตัดกิ่งกิ่งนี้ออกนะครับนี่ เนี่ยกิ่งนี้อ่ามันจะพุ่งไปที่ ที่กลางลำต้นนะครับ ที่กลางลำต้นเลยนะครับนี่ ตัดออกเลยนะครับเนี่ยกิ่งใหญ่เลยนะครับเนี่ยตัดออกไปนะครับนี่นี่ ตัดเลยนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ ตัด โอ้ยกรรไกรนี่ตัดออกไปนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมตัด อย่างนี้นะครับเดี๋ยว โอ้กรรไกรหล่น นี่ครับเพื่อนๆตัดออกไปเลยนะครับ เนี่ย อ่าตอนนี้มันก็จะ ห่างอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าแล้วมีกิ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกิ่งตรงนี้นะครับอ่าแต่กรรไกรหล่นนะครับ <laughs> อ่านี่อ่านี่ครับเพื่อนๆนี่นะ กิ่งนี้อ่ามันมันมันเหมือนจะเหมือนเหมือนจะไปอ่าที่กลางลำต้นเหมือนกัน กิ่งนี้ก็ตัดออกนะครับนะตัดออกนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับนี่ อ้าวตัดสอง อ้าวนี่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ มันจะว่างแล้วอ่ากิ่งพวกนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มันจะมาฝั่งนี้แหละมันมาหาต้นนี้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูกันอ่าส่วนกิ่งด้านโน้นนะครับอ่ามันก็จะออกไปฝั่งโน้น แล้วก็กิ่งด้านนี้มันจะมาแล้วพวกนี้มันก็จะไปด้านนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็ เป็นการที่ว่าปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนสามต้นนะครับสองต้นใกล้กันอย่างเงี้ยนี่นะครับเพื่อนๆตัดออกไปแล้วนะครับกิ่งนั้นนะครับ ทีนี้กิ่งนี้ มันก็จะ มันก็จะมาทางนี้อยู่นะครับเนี่ย มาแต่กิ่งพวกนี้ผมจะให้ว่า อ่ามันมันออกไปอย่างเงี้ยนะครับออกไปแล้วก็จะให้กิ่งอย่างนี้มันลอดกันมาอย่างนี้นะครับผมว่าจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ อ่าส่วนกิ่งนี้ก็ยัง ดูเหมือนว่า จะมาฝั่งนี้อยู่มันจะเบียดกับฝั่งนี้ เดี๋ยวตัดออกเลยนะครับมันใกล้กันด้วยนะครับ มันใกล้กันด้วย อ่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวนะ เนี่ยกิ่งมันใกล้กันนะครับเพื่อนๆนี่นะกิ่งมันใกล้กันกับกิ่งนี้ก็ น่าจะนำออกนะครับนำออกเลยนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งพวกนี้ก็มาเนี่ยตัดออกเลยนะครับเพื่อนๆ อืม นี่ ตัดออกสามนะครับเพื่อนๆวันนี้ตัดออกสามเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่ากิ่งนี้มันมากิ่งนู้นมันไป <laughs> แล้วก็กิ่งนี้มันมาอ่าอย่างนี้นะครับเพื่อนนี่นะอ่าวันนี้ มาพ่นจุลินทรีย์เลี้ยงจุลินทรีย์ให้กับอ่า บริเวณโคกทุเรียนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับต้นนี้นะครับต้นที่ ยอดหักนะครับวันนั้นลมครับ นะครับเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ